นี่ มาเดินซื้อของเดินข้างนอกดูดอกไม้สวยๆ ทองอุไร ดอกไม้ริมทางที่สวยที่สุด เดี๋ยวพาข้ามถนนไปดูดอกไม้ฝั่งนู้น ไปดูหนุ่มๆสาวๆเขาทำอะไรกัน วันนี้จะว่างหน่อยนึง ก็เลย เดินมาซื้อของที่ร้านค้า เดินซื้อของที่ร้านค้าก็ถ่ายคลิปไปด้วย ไปดูดอกไม้สวยๆ ไปทักทาย
แดงไม่แดง
เป็นยังไงกันมั่ง เป็นยังไงกันมั่ง
ครับ
สบายดีกันไหม
สบายดีครับ มากินข้าวกันครับ
เอาเลย ตามสบาย แวะมา โอ้ย แม่เย็นสอน เจ้าก็มาอยู่น้ำเขาทางพี่
อายุคนอยู่โควิดแล้วคะ
กินข้าวไว้ล่ะ
กินข้าวค่ะ
ตามสบายเลย
กินน้ำกินน้ำ
ดีนะมีเพื่อนเยอะอยู่ น้ำในคลองล้นคลองเลยนะคะ
ใส่มือกินแล้วบ่ช่วงนี้ โทรหาเบิ่งโทรหาเขา
ก็ นี่ดอกอะไร สีม่วง กำลังจะออกดอก แวะมาทักทายน้องๆเขา แวะมาทักทายน้องๆเขาพามาดูในคลอง นี่สิอึดหยังแนวกินเอาเบ็ดมาใส่ปลานี่เปียงนี่ หาเบ็ดมาตกปลา
อาม่ากับผมเลยครับ
<laughs>
เออถ้าไม่เป็นพวกไม่อยู่อะไรอยู่เปล่าๆก็ตกปลาเลยเนาะ
อยู่เฉยๆอ่ะตกปลาเลย
ไม่มีเครื่องเลย
อาม่ากับผมเลยครับถ้าได้ผมจะไปฮื้อตาย
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละของอร่อย
ไปหาที่ไหนนะ
ป้าไม่ได้ว่างหรอกเดินมาซื้อของก็เลย แวะมาทักทายถามข่าวว่าเป็นยังไงกันมั่ง
อ๋อขอบคุณมากครับ
<laughs> หาถ่ายดอกไม้ สวยๆนี่ค่ะ ดอกคูณสีชมพู เป็นพัน พันนี่สวยค่ะ
เขาไม่ให้โซนกูเลยนี่โทรหาไอ้สงสัยดิ
แวะมาทักทายเด็กๆ นี่ก็ต้นหนึ่งต้นนี้เป็น ต้นนั้นต้นคูณค่ะ ฝั่งนู้นก็ ทองอุไร ทองอุไรริมทาง เหลืองอลามสวยค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาไปถ่ายคลิปข้างนอก ดูนกสมุก นะคะ ท้องฟ้า โอ้โห ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่ง ไปถ่ายที่ไหนถ่ายแถวนี้เลยค่ะ นี่ทองอุไร สวย เป็นดอกไม้ริมทางที่สวยที่สุด คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ